ช่วงสุดท้ายของรู้ทันการเมืองไทยนะคะแหม่ ในช่วงนี้เรื่องของครอบงำนี่ก็ยังคงแรงอยู่นะคะท่านคะ
อืม อืมอืม
ต้องพูดคุยกันกับท่านนี้เลย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วันวิชิตบุญโปร่งนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งทีมงานกำลังต่อสายอยู่
มันก็ ทางฝ่ายพรรคเพื่อไทยก็บอกไม่ได้ครอบงำคนเขาก็ส่วนใหญ่เขาก็ขำนะ ไอ้นี่มันเหมือนคนรู้โดยทั่วไปอะ ว่าพรรคเพื่อไทยมันก็เป็นของผู้มีบารมีเหนือระบบอยู่แล้วอะ
อืม อืม
ไม่งั้นเอาง่ายๆหัวหน้าพรรคเนี่ยมาได้ยังไงอะ แล้วมาเป็นหัวหน้าพรรคได้ยังไงทั้งที่ผู้อาวุโสเต็มไปหมดเลยได้ยังไงแล้วทำไมผู้อาวุโสยอมเพราะว่า หัวหน้าพรรคมีผลงานอันยิ่งใหญ่จนมาเป็นนายกเหรอ
อืม
ก็ยังไม่ได้มีอะไรเลยอ่า
อ่ะ พูดคุยกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะท่านอาจารย์คะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ดำเนินรายการทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์วันวิชิตครับตกลงเนี่ย พรรคเพื่อไทยก็บอกไม่ได้ครอบงำเลยแต่ว่าชาวบ้านทั่วๆไปก็บอกเฮ้ยไอเนี่ยมันมันไม่ใช่มันยิ่งกว่าครอบงำอีกนะ เออแล้ว
ครับ
ในทัศนะของนักวิชาการอย่างอาจารย์ว่ายังไงครับ
ก็เป็นก็ต้องเป็นละครเรื่องหนึ่งให้เราดูนะครับเราคิดว่าประชาชนสะกดจิตได้
ครับ
นะครับอันนี้ต้องพูดอย่างตรงไปตรงมานะครับว่าผมคิดว่ายุคนี้การเมืองเพราะประชาชนเติบโตไว
ครับ ครับ
รู้นะครับแล้วก็คำล่องรอยของคำว่า digital footprint ออก
ครับ
นะครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเวลาคุณทักษิณเคลื่อนไหวทำกิจกรรมอะไรหรือปราศรัยที่ไหนก็ตามเนี่ย
อืม อืม
ทุกครั้งสังเกตสิครับลองสังเกตสิครับว่าตัวรัฐมนตรีตัวผู้นำในพรรคหรือตัวบรรดาแกนนำทีมอะไรออกมาขานรับลูกตลอด
ครับ
แต่ถ้าจะพูดอย่างนี้ก็คือเอ้าถ้าเจ้าของเขาพูดเนี่ยใช่ไหมในฐานะผู้อยู่อาศัยหรือคนที่เป็นสมาชิกหรืออะไรต่างๆเนี่ยจะไม่ขานรับตอบสนองได้ยังไง
อืม
นะครับนั้นความจะเป็นครอบงำครอบครองมันก็ท้ายสุดเนี่ยมันอยู่ภายใต้ร่มมันเดียวคือเขาเป็นเจ้าของอะไรไงครับ
ครับ
นี่แหละครับมันก็คือชัดเจนมากนะครับว่าท้ายสุดว่าการที่ การถูกที่ร้องนะครับทั้งหกประเด็นอะไรต่างๆใช่ไหมครับทั้งทนายเจรยุทธ์หรือหรือแม้กระทั่งว่าเรื่องเรียงร้อยถ้อยความต่างๆเนี่ยตั้งแต่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่หกเนี่ยมันลำดับเหตุการณ์ว่าคุณทักษิณเชื่อมโยงและเกี่ยวพันกันอย่างไร
อืม
บางเรื่องมันอาจจะยังไม่เคยขึ้นบางเรื่องอาจจะถูกผูกโยงถึงขั้นขั้นว่าเอ๊ะตีตนไปก่อนไข้เป็นเรื่องจินตนาการหรือเปล่า
อืม
แต่มันก็อดคิดไม่ได้ว่าทุกครั้งที่ผ่านมาการต่อจิ๊กซอว์ภาคทางการเมืองเนี่ย หลายๆครั้งหลายคราเนี่ยคุณทักษิณต่างหากทำให้ภาพหลายทั้งหลายเหล่านี้มันแหลมคมและเด่นชัดมากขึ้นอย่างปฏิเสธไม่ได้ครับผม
อืม อาจารย์คะ ถ้าเราดูลำดับเหตุการณ์เปรียบเทียบกับกรณีคดียุบพรรคก้าวไกลอะค่ะ ที่เราได้เห็นว่าอ่ะก็มีกลุ่มคนไปยื่นตรงอัยการสูงสุดก่อนผ่านมา สิบห้า วันไม่มีความคืบหน้าก็ส่งตรงไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ หลังจากนั้นไม่นานกกต.ก็มีเรื่องเกี่ยวกับการยุบพรรคก้าวไกลตามมา มาเอาตรงนั้นน่ะมาทับกับเรื่องที่เกิดขึ้นณขณะนี้เนี่ยแม่ลำดับเหตุการณ์มันดูคลับคล้ายคลับคลาไหมคะอาจารย์คะ
ก็แน่นอนครับว่างานนี้คือเขาก็พยายามจะเช็คเรื่องกระบวนการยุติธรรม ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีสัญญาพิเศษได้รับการเอื้อการอวยอะไรกันหรือเปล่าแต่เพราะว่ากระบวนการยุติธรรมบ้านเราเนี่ยเป็นความศักดิ์สิทธิ์นะขั้นตอนสุดท้ายที่ยังให้สาอะไรสังคมไทยยังยึดโยงยังเกิดความเชื่อมั่นได้
อืม
ทั้งหลายทั้งปวงผมว่าถ้ากกตดึงเชงนะครับดึงระยะเวลาเนี่ยเขาก็ แจ็คพอตเหมือนกันซวยเหมือนกันนะครับหนึ่งห้าเจ็ดโดนเล่นงานแน่
ครับ
ดังนั้นโอเคแหละว่าการตั้งกรรมการพิจารณาว่ามันมีมูลมีน้ำหนักเนี่ย
อืม
เรื่องตรงนี้เอานะครับว่า จะอยู่ในมือกกตไม่นานและท้ายสุดเนี่ยจะส่งไปอย่างถึงศาลรัฐธรรมนูญส่วนศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะรับไม่รับก็เป็นสิทธิการดุลพินิจพิจารณาของท่านนะครับก็จะข้อไหนเข้าข่ายเข้ามีน้ำหนักหรือไม่มีน้ำหนักเลยหรือมีน้ำหนักข้อใดข้อหนึ่งหรือมีน้ำหนักทุกข้อเนี่ยเป็นไปได้ทั้งสิ้นครับ ดังนั้นระยะเวลากระบวนการตรงนี้อยู่ที่กกตว่าจะใช้ระยะเวลาพิจารณากี่วัน
อืม
นะครับแต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยผมคิดว่าผู้คนจับตามองและโดยเฉพาะบางข้อนะครับโดยเฉพาะเรื่องประเด็นนะข้อแรกตั้งแต่เรื่องของชั้นสิบสี่ก็ดีใช่ไหมครับหรือแม้กระทั่งเรื่องการที่เรียกบรรดาแกนนำหกพรรคร่วมไปถึง ไปหารือกันที่บ้านจันทร์ส่องหล้าโดยปราศจาก คุณแพทองธารหรือแม้กระทั่งรักษาการหรือแม้กระทั่ง คุณภูมิธรรมที่ก็ยังไม่อยู่จากต่างประเทศทั้งคู่
ครับ
เนี่ยอย่างน้อยก็สองข้อนะครับก็มีประเด็นที่ที่หนักหน่วงที่สังคมตั้งคำถามนะครับมันมองเป็นอื่นไม่ได้ว่ากกตจะดึงเชงหรือจะใช้เวลาพิจารณาเนิ่นนานนะครับก็ดีเหมือนกันครับว่าถ้าสมมติว่าไปถึงขั้นตอนนี้สังคมจะได้คลายสิ้นสงสัยที่ดีแต่โอเคถ้าจะถามไปถึงจุดนี้ว่าประเด็นการต่อสู้ที่พรรคเพื่อไทยพูดว่า
อืม
อา
นะครับมันก็ต้องเป็นการปลุกขวัญกำลังใจภายในหมู่ มวลของตัวเองอยู่แล้วนะครับคงไม่มีใครมาพูดโอ้ยงานนี้ถ้าจะเหนื่อยมากครับอะไรเงี้ยคงไม่มีใครจะพูดอย่างนั้นแน่
ครับ ครับ
นะครับ
อ่า
อืม กรณีเรื่องของการครอบงำพรรคเนี่ยค่ะ เราจะใช้คำว่าวิญญูชน <chuckles> เหมือนกับกรณีของคุณเศรษฐาได้ไหมคะอาจารย์คะ พึงรู้อะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็รู้อยู่แล้วนะครับยิ่งกว่าวิญญูชนผมคิดว่าแม้กระทั่งลงไปถึงวิญญูชนเนี่ยมันอาจจะมองกว้างๆเนี่ยครับแต่บางทีคนที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะก็เข้าใจได้
ครับ อืม
นะครับถ้าสมมติว่าพรรคเพื่อไทยหรือคนที่เพิ่งสนใจการเมืองเนี่ย
อืม
ถามเดินไปถามเนี่ยท่านผู้ดำเนินการทั้งสองท่านเดินออกไปห้องส่งไปถามแม่ค้าขายกล้วยแขกถามเด็กเล็กเด็กที่โตขึ้นมาหน่อยเนี่ยนะที่เขาสนใจการเมืองหรือพอรู้ข่าวมาบ้างเนี่ยคิดว่าพรรคเพื่อไทยใครเป็นเจ้าของไง
อืม
นะครับผมคิดว่าคำตอบก็คงอาจจะไม่คลาดเคลื่อนไม่ต่างกันมากคืออย่างน้อยเนี่ยนะครับถ้าแบบคนแบบเซนส์ง่ายเอาวินคิดว่าหัวหน้าพรรคคุณคุณแพทองธารแต่ถ้าคนเข้าใจการเมืองมาแต่ต้นทั้งหมดก็คงไม่มีคำตอบอื่นเป็นใดนอกจากคุณทักษิณชินวัตร
อืม
ไอ้ไอ้ตรงนี้นะครับมันก็เป็นคำที่เข้าใจได้ง่ายว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันไม่สามารถแปลคำตอบเป็นอื่นได้แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยโอเคการต่อสู้ทางกฎหมายว่าคุณทักษิณไม่ได้ครอบงำหรือครอบครองอะไรต่างๆก็เป็นเพียงแต่ว่าที่พรรคเพื่อไทยบอกเป็นคนแก่คนหนึ่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิเป็นผู้ให้ความรู้อะไรข้อมูลต่างๆเนี่ย
อืม
อันนั้นท่านก็ต้องต่อสู้ว่าน้ำหนักกันไปว่าเป็นไปได้หรือไม่ใช่ไหมเขามั่นใจว่าโอเคการที่ไปพบนะฮะมีแกนนำไปพบอะไรต่างๆเนี่ยไปไปทบทวนสถานการณ์ไปประเมินสถานการณ์ต่างๆเนี่ยพูดได้ถูกไหมครับเพราะว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยอ่าบอกมันไม่มีคลิปไงมันไม่มีคลิปเสียงไม่มีภาพไม่มีอะไรต่างๆเนี่ยเขาคงมั่นใจว่าถ้ามันมีคงจะปล่อยไปตั้งนานตรงนั้นแล้วแต่วิญญูชนเข้าใจได้ว่าสภาพเหตุการณ์อะไรต่างๆเออทำไมต้องไปหารือที่บ้านจันทร์สองล่า
ครับ อืม
นะคุณแอนลองนึกสิครับท่านบรรณวิทย์ลองนึกสิครับ
ใช่ครับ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 
ทำไมไม่ไปโรงแรมโรสวูดนะหรือสถานที่ละโหฐานมากกว่านี้ไปที่ทำการพรรคก็ได้
เออใช่ ใช่ ใช่ครับ
นึกออกไหมครับ
ครับ
เนี่ยเอาแค่เนี้ยคือไปบ้านจันทร์สองล่ามันไม่ใช่ใครจะเดินเข้าไปง่ายๆหรือนะฮะใครเป็นประมุขบ้านใครเป็นเจ้าของบ้านอาจจะเป็นคุณหญิงพจมานก็ไม่น่าจะใช่ถูกไหมครับหรือ
อืมใช่ครับ
คุณพี่สาวพี่ชายก็คงไม่น่าจะหารือเรื่องประเด็นทางการเมืองของคุณแพทองธารนะครับ
ครับ
ก็คงไม่น่าจะหาประเด็นเรื่องการเมืองได้ตรงนี้ผมว่าอย่างที่คุณแอนถามแล้วว่าวิญญูชนพอเข้าใจได้เนี่ยมันโอ้โหมันตีความเป็นอื่นไปไม่ได้เลยนะยิ่งกว่าเข้าใจคือผลิตภาพซ้ำในหัวปุ๊บนึกออกแล้วว่าบรรดาแกนนำทั้งหกพรรคเนี่ยจะไปเจอกับใครเขาคงไม่ต้องมาหารือกินขนมจีบซาลาเปากันเองมั้งครับ
อืม
ใช่ ใช่
<chuckles>
อา
คำว่าครอบงำเอาล่ะ มันแต่ละคนนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะมองเป็นไปในทิศทางเดียวกัน แต่ถ้าจะชี้ไปถึงขั้น อะ อย่างประเด็นที่หนึ่งอะค่ะ กรณีที่หนึ่งของคำร้องคุณธีรยุทธ์ ที่บอกว่าชั้น
ครับ
อ่า การพักชั้น สิบสี่ ไม่ได้มีอาการป่วยวิกฤตจริงอย่างที่ว่าเป็นการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ซอกกร่อนบ่อนทำลายสถาบันจนนำไปสู่การให้ศาลสั่งหยุดการกระทำที่มองว่าเป็นการล้มล้างการปกครอง มุมมองของท่านอาจารย์คิดว่าไกลเกินเหตุไหมคะ
องค์ก็ข้อกล่าวหาฟังดูรุนแรงนะครับเรื่องหมิ่นพระบรมเดชานุภาพคือถ้าจะพูดตรงๆว่าคือด้วยคำพิพากษาเนี่ยให้ศาลให้จำคุกหนึ่งปีเนื่องจากได้พระราชทานอภัยโทษใช่ไหมครับจากแปดปีเหลือหนึ่งปีเนี่ยตามหลักสามัญสำนึกทั่วไปก็เข้าใจได้ว่าเออนักโทษผู้นั้นต้องเข้าไปดำเนินการติดเข้าไปจำคุกให้เสียสิ้นนะครับจะกี่วันกี่เดือนหนึ่งปีเนี่ยหลังจากนั้นอาจจะได้ลดหย่อนพระราชทานอภัยโทษเนื่องจากสูงอายุเขาครบเกณฑ์คุณสมบัติที่จะออกมาจากเรือนจำได้อาจจะต้องติดกำไล พี เอ็ม หรืออะไรต่างๆใช่ไหมฮะเจ็ดสิบปีเนี่ยคุณทักษิณเข้าเงื่อนไขหมดเลยแต่ประเด็นว่าคุณทักษิณไม่ได้ถูกดำเนินการประเด็นที่ว่าได้ถูกจำได้ถูกต้องขังเลยสักวันเดียวนะไม่ได้อยู่เรือนจำสักวันเดียวใช่ไหมใช้เงื่อนไขใช้อะไรต่างๆกระบวนการทางแพทย์หรือกระบวนการที่เอื้อของกรมราชทัณฑ์ต่างๆเนี่ย
ครับ อา ครับ ครับ อืม
ดูช่องโหว่ร่องรอยที่อะไรสามารถเคลื่อนเพื่อประโยชน์ตัวเองได้เนี่ยตรงนี้ครับว่าคุณทักษิณเนี่ยนะครับน่าสนใจว่าจะเข้าข่ายหมิ่นเหม่หรือไม่เรื่องประเด็นหมิ่นพระบรมเดชานุภาพฟังดูดูรุนแรงนะครับแต่กระบวนการยุติธรรมของบ้านเราเนี่ยนะมันถูกเซาะกร่อนถูกทำลายถูกตั้งคำถาม
อืม
อืม
ใช่ไหมครับเพราะว่าคนตั้งคำถามมาเยอะว่าเอ๊ะคุณทักษิณกลับมาประเทศไทยได้เพราะมีสัญญาณพิเศษมีไฟเขียวมีอะไรใครให้กลับมาหรืออะไรต่างๆเนี่ย
ครับ อา
มันถูกเชื่อมโยงแล้วมันทำให้ถูกมองและทำให้เสียหาย
ครับ
นะครับดังนั้นจึงไม่แปลกหรอกครับว่าที่คำเขียนของคุณธีรยุทธ์เนี่ยค่อนข้างจะหนักนะครับหนักถูกแต่จะค่อนข้างจะกว้างและครอบคลุมหลายประเด็น
ครับ อืม
เห็นไหมครับนี่ว่ากระบวนการที่ทำล้วนๆเลยนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญนะคุณแอนท่าน
ครับ
ค่ะ
ครับ
ท่านบรรณวิทย์
ครับ ครับ
เอาอาตรรกะธรรมชาติมนุษย์ง่ายๆถ้าสมมติว่าคุณทักษิณป่วยจริงๆนะ
ครับ ครับ
คุณแอนผมบอกเลยนะ
ครั
<chuckles>
ใบรับรองใบรับรองแพทย์รายงานผลการตรวจต่างๆเนี่ย
บ
อา
ประกาศแน่นอนใช่ไหมกรมราชทัณฑ์ไม่
อา
อืม
รอช้านะวันนี้คุณทักษิณมีอาการต้องให้น้ำเกลือให้อะไรต่างๆอะไรต่างๆเนี่ย
อืม ใช่ครับ
เออคนจะได้เชื่อว่าเออท่านป่วยจริงแต่นี่ไม่มีเลยอ้างว่าเป็นข้อมูลส่วนสิทธิส่วนบุคคลทางแพทย์เฮ้ยมันได้ยังไงอย่าลืมนะโทษนะครับผมอาจจะลื้อประเด็นท่านผู้ฟังที่กำลังฟังอยู่ทางบ้านด้วยอาจจะลื้อประเด็นบุคคลสาธารณะอย่างเช่นดารานักร้องเนี่ยที่เคยป่วยนะฮะจำได้กรณีคุณบิ๊ก
อืม
ดี ทู บี ได้ใช่ไหมครับ
ครับ จำได้ครับ
ค่ะ
หรือ
ครับ
นักร้องหรือคุณปอทฤษฎีเนี่ย
ครับ ครับ
มีคณะแพทย์ตั้งโต๊ะรายงานอาการแจกแจงเป็นรายวันน่ะ
เออเออ
อืม
เออ
เห็นไหมทำไมเขาไม่เห็นต้องปกปิดแล้วว่าอาการวันนี้หนักเท่าไหร่ไม่ได้พูดอย่างนั้นแต่ว่า
เออ
วันนี้ดาราทั้งสองท่านหลับสบายท่านนู่นนั่นนี่อะไรก็ว่ากันไปถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ตรงนี้ถ้าคุณทักษิณและทีมคณะทำงานหรือเอาเอาจริงเครือญาติเนี่ยถ้าแปลใจกว้างจากสาธารณชนหน่อยว่าเออถ้าแบบคนที่รักคุณทักษิณว่าเออในฐานะอดีตนายกรัฐมนตรีที่สร้างคุณอุปการให้กับชาติบ้านเมืองมากมายยังมีคนรักเป็นคนห่วงใยเนี่ยทำไมมาเผยแพร่ล่ะตรงนี้นึกออกใช่ไหมครับ
ครับ
วันนี้คุณทักษิณน้ำหนักกี่กิโลอะไรต่างๆทานอะไรได้บ้างไม่ได้บ้างแค่นี้แหละ
อาใช่ ครับ ครับ
นะฮะอาจจะเรื่องอื่นๆรายละเอียดดีเทลอาจไม่ต้องไปพูดก็ได้วันนี้ใครมาเยี่ยมโอเคมันเป็นสิ่งของท่านถูกไหมครับหรืออะไรต่างๆเนี่ยอย่างน้อยอ่ะสักเจ็ดวันก็ได้หรือสามวันก็ได้ออกมาตั้งโต๊ะทีเจ็ดวันก็นี่ไม่มีเลยถูก
ครับ
อืมค่ะ
ไหมครับเนี่ยเนี่ยแค่นี้แค่นี้เราก็มองแล้วแล้วว่าเอออ่าคุณทักษิณเนี่ยนำไปสู่การตั้งคำถามเรื่องอ่าการเซาะบ่อนบ่อนทำลายเรื่องกระบวนการยุติธรรมนะครับ
อืม เอ๊ะ กรณีที่ถ้าสมมุติไม่มีหลักฐานมาพิสูจน์ได้ให้เป็นเชิงประจักษ์นี่ ต้องยกผลประโยชน์ให้จำเลยหรือ หรือสามารถตัดสินได้ว่าไอ้การปกปิดซ่อนงำเงื่อนงำตรงนั้นนี่เท่ากับคุณมีความผิดคะอาจารย์คะ
ไอ้ตรงนี้ผมคิดว่าอยู่ที่กระบวนการผู้ร้องกระบวนการยุติธรรมนะครับเพราะคนที่ล้างแจ็คพอตหนักก็คือกระทรวงยุติธรรมและกรมราชทัณฑ์นะครับคือทำไมให้ตัวเองเป็นอ่าใครหมู่บ้านกระสุนตกอย่างนั้น
อืม
อืม
ถูกไหมครับแล้วทำไมทำให้กลายตัวเองจะกลายเป็นผู้ถูกร้องเผลอๆจะถูกดำเนินการติดคุกติดตารางกันเสียเองเนี่ยนะครับแล้วขณะเดียวกันก็ต้องขออภัยนะครับผมไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญในด้านวิทยาศาสตร์ด้านกฎหมายแต่
ครับครับ
อืม
อธิบายอย่างคุณแอนก็พูดก็ได้ว่าวิญญูชนก็คงตั้งคำถามนะครับเรื่องพื้นฐานง่ายๆแบบเนี้ย
ครับ ครับ
นะฮะทำไมไม่ไม่ไม่แสดงให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ไม่เห็น
อืม
หลักฐานพิสูจน์เนี่ยมันง่ายมากโอ้มันจะช่วยอะไรคลี่คลายไปเยอะเลยแต่นี่ไม่มีอะไรเลยถูกไหมครับแล้วแล้วมันเป็นสิ่งที่หนึ่งมันประจานหรือตบหน้าสังคมผู้คนที่กำลังชมไปมากกว่านั้นคืออะไรครับคุณทักษิณออกจากเรือนจำไม่กี่วันอะตอนแรกมีอะไรนะมีดามคอมีเฝือกอ่อนมี่ต่างๆเนี่ย
ค่ะ ใช
อืม
ไม่กี่วันก็ขึ้นไปช่วยน้ำท่วมที่เชียงใหม่อะไรใช่ไหมครับหรือ
อืม อืมใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ต่างๆแจกของ
ใช่ครับ
ให้สัมภาษณ์เป็นคุ้งเป็นแควเลยแล้วหลังจากนั้นมาก็นั่งกินเลี้ยงกับอะไรมีเลี้ยงกับทั้งครม.รัฐบาลคุณเศรษฐาใช่ไหมครับมีอดีตนายกมีนายกในขณะนั้นมีโอ้ยคุณธรรมนัสอะไรต่างๆนะหวานชื่นกันอ่ะภาพตรงนั้นมัน
ครับ
<chuckles>
เป็น digital footprint อย่าลืมสิครับว่าถ้าสมมตินะอันนี้ท่านบรรณวิทย์คงรู้ว่า
ครับ
การวิเคราะห์อะไรต่างๆหลังๆเนี่ยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยท่านจะใช้แนวคิดของอ่าอะไรการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมมาประกอบการพิจารณาคดีด้วยเหมือนกรณีการ
ครับ
อืม
ยุบพรรคก้าวไกลใช่ไหมครับ
ครับ
การวิเคราะห์สภาพแวดล้อมว่าเฮ้ยที่เกี่ยวกับหมิ่นเหม่เรื่องโค่นล้มอะไรต่างๆเป็นปฏิปักษ์ต่อสถาบันการปกครองต่างๆเนี่ยดูกิจกรรมของผู้เคลื่อนไหวของคนที่มีแนวทางความคิดแบบนี้กับพรรคเชื่อมโยงกันอย่างไร
อืม อืม อืม
เช่นเดียวกันครับกลับมาที่คุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยนะใครได้ประโยชน์คือสภาพแวดล้อมเอ๊ะคุณทักษิณก่อนเข้าเรือนจำใช่ไหมแล้วไปดำเนินคดีแล้วก็ออกไปอยู่ที่โรงพยาบาลอ่าโรงอ่าโรงพยาบาลตำรวจนะอยู่ชั้นสิบสี่จนออกมาเนี่ยวิเคราะห์สภาพแวดล้อมมันพอจะเห็นภาพข้อมูลว่าเออกรณีเนี่ยนะน่าเคลือบแคลงเป็นยิ่งนักว่าคุณทักษิณเนี่ยตั้งถูกตั้งคำถามว่าไม่ได้ป่วยจริงประกอบว่าการรายงานการรายงานของกสมและรอรายงานผลของแพทยสภาเนี่ยตรงนี้จะเป็นน้ำหนักการชี้บอกเหตุทั้งหลายทั้งปวงนะครับว่านั่นแหละครับว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยท่านจะใช้ข้อมูลตรงนี้ไปพิจารณาอนาคตตัดสินนะครับว่าพรรคเพื่อไทยจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ
อืม เอ๊ะ คำร้องที่อยู่ที่ กกต. ที่มีการร้องไปถึง หก พรรคร่วมด้วยอะค่ะ ใน worst case เลยอะค่ะ สมมุตินำไปสู่การยุบพรรคทั้งหมดเลย อาจารย์คิดว่าจะมีความเป็นไปได้ไหมคะ แล้วมันจะนำไปสู่ deadlock ไหมคะ
โอ้ยไม่มีหรอก คุณแอนคุณแอนไม่มีหรอกครับเขาก็ต้
<chuckles>
<laughs>
องการให้เป็นพยานมาถึงจุดนี้
อ่
อ๋
แหม
า
อ
นะฮะ
ครับ
โอ้มันคงแน่นอนว่าอย่าลืมศาลในท่านใช้หลักรัฐศาสตร์เยอะนะพิจารณา
เออ
ครับ
ความเป็นไปแล้วเขาก็ต้องออกตัวด้วย
ครับ
ดูแต่ละพรรคสิครับที่เขาออกตัวเขาก็ป้องกันตัวเองนะคือเขาที่ว่าตอนนั้นข่าวบอกว่าเป็นอาจารย์ชัยเกษมให้ออกจากบ้านอาจารย์สองแรกแต่ทุกพรรคบอกว่าเป็นใครก็ได้ที่เป็นมติจากพรรคเพื่อไทย
เออ
ใช่ไหมฮะข่าวที่เป็นออกอาจารย์ชัยเกษมเพื่อบอกป้องกันไม่ให้คุณทักษิณว่าเฮ้ยผมไม่ได้ครอบงำพรรคนะเป็นอาจารย์ชัยเกษมนะแต่
เออ อืม อืม
คุณแอนท่านวรรณวิทย์ก็น่าจะรู้ว่าอาจารย์ชัยเกษมสภาพร่างกายอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ อืม
นะแล้วไม่ไม่ได้เป็นเงื่อนไขประกอบท่านมีคดีอยู่ด้วย
อืม
และที่สำคัญก็ไม่ได้รับการยอมรับเท่าที่ควรจากสสพรรคเพื่อไทยถูกไหมครับดังนั้นวันรุ่งขึ้นวันสองวันก็โอ้ที่ประชุมพรรคบอกไม่เอาอาจารย์ชัยเกษมต้องคุณแม่ต้องทานเท่านั้นอ่า
ครับ ใช่ครับ อ่า
มันก็เป็นข้อมูลบอกเหตุล่วงหน้าแล้วว่าเออมันเป็นการเตรียมกันนั้นกรณีของหกพรรคเนี่ยไปไม่ถึงเขาหรอกครับเขาก็รักษามารยาทเขาบอกโอเคครับเพื่อไทยเสนออะไรมาเราก็พิจารณาตามนั้นเห็นไหม
ครับ
อื
ฮะในผมคิดว่าการจะคิดไปไกลหรือว่าโอ้หกพรรคเนี่ยโดนยุบแน่ไม่น่าจะใช่แล้วล่ะน่าจะโดนตายเดี่ยวตายหมู่แล้วพรรคเพื่อไทยตายปาดเหงื่อแต่เพียงผู้เดียวนะครับ
ม อืม
อ่า
อ๋อ
แหมเรื่องชั้นสิบสี่นี่น่ากลัว แล้วพันพลตำรวจเอกเสรี เขาไปเยี่ยม เขาบอกเขาเห็นนะอ่าเขาบอกเห็นนะเดินมาหาเขานะอ่าแล้วมันแล้วมันวิกฤตยังไงวะเนี่ย
<chuckles>
เออ
ผมผมก็มองว่าตัวเคสของท่านเสรีเนี่ยน่าจะเป็นประจักษ์บุคคลเชิงบุคคลพบอะไรพยานนะครับ
ครับ ฮะ
ที่อยู่ที่ว่าชั้นสอบสวนนะไม่ว่าจะระดับไหนก็ตามเนี่ยจะเป็นข้อมูลสำคัญนะครับไม่รู้ว่าจะใช้มีข้อมูลที่มีน้ำหนักหรือไม่แล้วก็พยานท่านอื่นที่ยินดีให้ข้อมูลให้ปากคำเนี่ยต่อหน่วยงานองค์กรอิสระหรือกระบวนการยุติธรรมเนี่ย
ครับ อืม ครับ ครับ
น่าจะมีข้อมูลไม่น้อย
ใช่ครับ
นะครับก็คงเขย่าพรรคเพื่อไทยพอสมควรเนี่ยเพียงแต่พรรคเพื่อไทยเขาเกิดความมั่นใจว่าเฮ้ยตราบใดไม่มีคลิปเสียงไม่มีภาพเนี่ยแล้วคุณจินตนาการไปเองอ่ะว่าคุณทักษิณสั่งอย่างนั้นอย่างเงี้ยมันไม่จริงมันไม่มี
ครับ อืม
ใช่ไหมฮะก็แค่โอเคอาจจะเหนื่อยแค่เรื่องสถานที่นั่นแหละที่จะต้องอธิบายว่าทำไมเป็นบ้านจันทร์ส่องหล้า
อืม อืม
แต่นอกนั้นมันไม่มีอะไร ผมคิดว่าเขาคิดเขาควบคุมสถานการณ์ได้
อืม
นะครับแต่นอกจากนี้มันมันควบคุมไม่ได้แล้วไงหลักฐานประจักษ์ข้อมูลอย่างอื่นโดยเฉพาะสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ควบคุมไม่ได้ก็คืออะไรข้อมูลจากกสมใช่ไหมคณะกรรมการสิทธิ์ใช่ไหมครับข้อมูลจากแพทยสภา
ครับ โอ้ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ไอ้ตรงนี้จะเป็นหลักฐานประกอบเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพคุณทักษิณหรือการปฏิบัติเรื่องกระบวนการยุติธรรมส่วนการเรื่องครอบงำเนี่ยนะฮะเราก็ดูอยู่แล้วเพราะคำพูด
ครับ
digital footprint ต่างๆใช่ไหมครับว่านโยบายการไปให้อะไรแสดงวิสัยทัศน์ที่สื่อเนชั่นอะไรต่างๆแล้วรัฐมนตรีทุกท่านออกมาขานรับนโยบายบอกเอ้ยเป็นนโยบายพรรคอยู่แล้ว
อืม
แล้วคุณทักษิณก็ออกตัวแบบแบบอะไรอะโอเคอะฟังดูเป็นลิเกว่าเผอิญผมเดินมาแล้วได้ยินอะไรเงี้ยใช่ไหมบนที่ประชุมอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ อืม
นั่นแสดงว่าแพทย์โรงพยาบาลตำรวจรักษาดีนะโอ้โหคนวัยเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหกเนี่ยนะสุขภาพหูดีเยี่ยมเลย
เออใช่ครับ
นะได้ยินหมดความจำเยี่ยม
ครับ
นะครับอันนี้อันนี้ชมนะผมไม่ได้ประชดหรือแดกดันนะครับเนี่ยอันนี้พูดจริงๆนะครับ
ครับ อาๆ ครับ
ค่ะ สุดท้ายค่ะอาจารย์คะ เรียนถามเรื่องของระยะเวลาหน่อยค่ะ คือบางส่วนเนี่ยระบุเลยว่า หก พฤศจิกายนเนี่ย คุณอิงถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่แน่ บางคนบอกว่าไม่เกินไปปีนี้ รัฐบาลนี้ไม่อยู่แล้ว มุมของท่านอาจารย์มองเงื่อนระยะเวลาอย่างไรบ้างล่ะคะ
เออผมมองมองอย่างนี้ครับว่าอยู่หนึ่งปีได้เท่าคุณเศรษฐาก็เก่งมากแล้วนะครับเพราะว่าโอ้กระสุนหมู่บ้านกระสุนตกมีเยอะเหลือเกิน
<laughs> อา
อาจจะมีกระสุนสักนัดหลุดไปโดนบ้างใช่ไหมครับหรือนักมวยตั้งตั้งการ์ดสูงหลบหลบคิดว่าอาจจะมีหมัดหนึ่งอ่ะ
ครับ
นะหลุดลอดไปถึงใต้การ์ดหรือลิ้นปี่บ้าง
อืม
ถ้ารอดได้ทุกทุกเคสเนี่ยก็ถือว่าปาฏิหาริย์ถือว่าเก่งมากแต่เราก็เห็นหลายครั้งหลายครานะครับว่าคณะกฎหมายหรือทีม
อืม
ต่อสู้ทางกฎหมายของพรรคเพื่อไทยก็ก็เอาจริงๆนะครับก็ถูกตั้งคำถามใช่ไหมครับหรือว่าเพราะมันเป็นความผิดชี้ให้เห็นมันบ่งชี้ให้เห็นเป็นอ่อนจริงๆอ่ะแต่งั้นการอยู่ได้ถึงหนึ่งปีเนี่ยผมว่าเก่งแล้วเผลอๆอาจจะต้องประเมินทุกไตรมาสเลยด้วยซ้ำถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ถ้าโดยเฉพาะว่าประเด็นการกระตุ้นทางเศรษฐกิจเรื่องปัญหาปากท้องไปต่อไม่ได้เนี่ยความนิยมมันก็จะเสื่อมทรามแล้วอย่าลืมเลยครับเรื่องประเด็นเรื่องตากใบเรื่องอะไรต่างๆโอ้มันมีเรื่องประดังประเดเยอะแยะ
ครับ
นะครับที่ส่งผลเตาะกร่อนความนิยมพรรคเพื่อไทยแต่ถ้าเลี่ยงได้เขาจะไม่เลือกการยุบสภาครับอันนี้เป็นเป็นอะไรเป็นความรู้สึกที่เจ็บปวดของนักการเมือง
อืม อืม
นะครับเขายังจะต้องโอ้รอระยะเวลาสะสมทุนหรือ
อืม
อากระสุนดินดำอะไรต่างๆอย่างที่เราทราบอะครับ นะถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงเลี่ยงไม่ออกจริงๆก็นะเลี่ยงได้จริงๆคือไม่อยากยุบสภาแต่จะอยู่ได้ยังไงดังนั้น
ครับ
เดี๋ยวอนาคตค่อยมาว่าวิเคราะห์กันอีกทีครับอันนี้อาจจะดูไกลเกินไป
อืม
นะครับ
ได้ค่ะ
ครับผมเห็นด้วยกับอาจารย์วันวิชิตเลยนะแล้วยังมีเรื่องตากใบที่เมื่อกี้ท่านบอกอะไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับผมเคยอยู่ที่นั่นมาเพราะตั้งแต่จบมาก็รับราชการก็ไปอยู่ตะล็อกกะโปไปอยู่อะไรทหารเรือไปอยู่ที่นั่นเยอะรู้ว่าเหตุการณ์มันหนักหนาครับแล้วที่ เรื่อง ขุดเจาะน้ำมัน ทหารเรือแก่ๆอย่างผมไม่ยอมและทหารเรือเด็กๆอย่างลูกศิษย์ผมก็ไม่ยอมนะครับเขาก็บอกแล้วบอกกูลาดตระเวนมาทั้งชีวิตมาเฝ้าและให้มึงเอาไปแบ่งกับเขมรเหรอเขาถึงขนาดเขาบอกข้ามศพกูไปก่อนเถอะอ่า
ครับ อ่าอ่า
ตรงนั้นก็ไม่ไม่ใช่หมูนะครับ
ได้ครับเห็นเห็นด้วยครับแต่เรื่องเรื่องประเด็นตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เรื่องบทบทซับซ้อนเนี่ยเดี๋ยวมันก็เป็นอีกนะฮะถ้าไปไปยอมไปเสียทีเขาเนี่ยบอกว่ามันก็เป็นกระแสการปลุกความรู้สึกผู้คนนะครับความไม่พอใจรัฐบาลพรรคเพื่อไทยก็คงต้องบริหารด้วยความด้วยเกมที่ละเอียดเกมที่ละเมียดละไมมาก
ครับ
ครับผม
โอ้ครับต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์วันวิชิตมากเลยครับขอบพระคุณ
ค่ะขอบพระคุณท่านอาจารย์มากนะคะ
ครับขอบคุณทั้ง
นะครับ
ค่ะสวัสดี
สองท่านมากครับ
ขอบพระคุณ
ค่
สวัสดีครับค
ครับ
ะ
รับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยชัดเจน
อืม
ท่านท่านชัดตรงตรงมากๆเลยมันไปไม่ได้เราดูแล้วนะแล้วมันขนาดนี้ยังจะแย่เลยแล้ว
อยู่ไม่ถึง
ไอ้ เฉพาะเรื่องที่เขาร้องนี่ก็หนักๆทั้งนั้นแต่ละหมัดเปี้ยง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  ท่านเรืองไกรไปกระแทกอีกอันหนึ่งเข้าไปอีกโอ้โหแล้วแต่ละคนก็มวยหลักคราวนี้ไม่ใช่นักร้องแบบต้องการแสงทุกคนมีแสงในตัวเองหมด
อืม
ท่านเรืองไกรอย่างเงี้ยเดินมานี่แสงวาบวาบวาบเลยไม่ใช่หิ่งห้อยนะก็ทุกคนนะครับ
อืม
แต่ ธีรยุทธ์อะออกมาก็โอเคเลยนะก็ถึงแม้ไม่เคยได้ยินชื่อท่านแต่ออกมาก็หลักการเป๊ะ
อืม เหมือนแบบอาจจะออกหมัดน้อยแต่ต่อยเข้าเป้าทุกหมัด
เออเข้าเป้าชาญชัยอย่างเงี้ยโอ้โหสู้เรื่อง King Power มาจนชนะเออ
อืม
โอ้ไม่ไม่ใช่หมูหมูนะ
อืม
เออถึงแม้สุขภาพไม่ดีแต่ว่าสมองยังโอเคนะ โอ้ยมันมันมันหนักหนานะแล้วไม่รู้จะอะไร ทั้งสิ้นเลยเนี่ย ถ้ารัฐบาล ไม่คิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่นะไม่คิดว่าประชาชนไม่อยู่ในสายตาไม่คิดว่าประชาชนเนี่ยอยู่ใต้อะไรของเขาสักอย่างเนี่ย เขาต้องออกพรกแล้วเรื่อง ตากใบอะ แต่ไม่เอา
อืม
รักษาเพื่อนดีกว่ารักษาประชาชนอย่างนั้นเหรอ
อ
เอื อ
ม
แล้วเกาเขมร เสือกลากเส้นเขตเดินได้ทะลุเกาะกูดบรรลัยก็ชิบหายกันไปหมดเลยที่ เขตเศรษฐกิจจำเพาะอะไรต่ออะไรทั้งหลายแหละเละเทะไปหมดเลย ทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ
อื
โอ้โหประเทศไทยเป็นของเขาเหรอ
ม <chuckles> ไม่รู้ค่ะ แต่ที่รู้ๆอ่ะ
เออ
ตอนนี้กำลังหัวหมุนอยู่แหละ แอนว่านะ
อืม
กรณีเนี่ย ทั้งล้มล้างเอ่ย ครอบงำอะไรใดๆเนี่ยนะคะ
อืม
อ่ะ เอาเป็นว่ารอดูกัน แต่ก่อนจากกันเนี่ย เดี๋ยวฝากโปรนิดนึงแล้วกันนะคะ
เอาเลย
สำหรับน้ำสมุนไพรก้านตอง ก็ยังมีโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับ สำหรับ สำหรับแฟนๆ รายการรู้ทันการเมืองไทยนะคะ สูตรดั้งเดิมนะคะ ปกติเนี่ยขวดละ พันห้าร้อย เลยนะคะ แต่ว่าโปรโมชั่นพิเศษสุดคุ้ม หนึ่ง ขวด แปดร้อย สอง ขวด หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า สาม ขวด สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ส่วนสูตร เอ็กซ์ตร้า นะคะ หนึ่ง ขวด เก้าร้อย สอง ขวด หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า สาม ขวด สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ โทรไปได้เลยที่ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง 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 แปด สี่ สี่ ห้า ศูนย์ เก้า เก้า หก สี่ เก้า หก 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 ห้า แล้วก็ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า แปด หก หนึ่ง หนึ่ง หก สอง นะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ